สวัสดีพี่น้องป้องปายนะครับผมมาพ้อกันในรายการกินไปคุยไปตามสไตล์คนอีสานนะผมมื้อนี้พาพี่น้องมากินแนวกินง่ายๆครับพี่น้องนะครับบ่ได้เตรียมอิหยังนะครับก็เลยไปซื้อ ตำบักหุ่งนะครับแล้วก็ไก่ย่างวิเชียรบุรีมานะครับผมเนาะคิดอยากนำนั่นล่ะนะครับพี่น้องเทิงเจ้าของ บ่ได้ซื้อแนวกินมาใส่ตู้ไว้นะครับผมมื้อนี้มีสะตอมานำนะครับพี่น้องสั่งมาจากภาคใต้นะครับผม50ฝัก400กว่าบาทนะครับแกะมาพร้อมแต่ว่าเราต้องเบิ่งดีๆครับว่ามันมีหนอนมีหยังบ่นะ <laughs> ผักมีแค่นี้ครับมีกะหล่ำมี ถั่วลันเตาครับมีแครอทน้อยแล้วก็มี ผักขาน้อยๆครับพี่น้อง นะ ข้าวเหนียวร้อนๆ สงสัยเพิ่นอุ่นใหม่ครับพี่น้อง ข้าวเหนียวก็ซื้อมาคือกัน แซ่บอยู่ครับ ร้านที่เคยซื้อเพิ่นบ่เปิด ไก่ย่างก็มีน้ำจิ้มมาให้พร้อมเด้ครับ แต่ว่าผมบ่ได้เอา มื้อแลงมีตลาด แต่ว่าจักสิได้หยังครับ สถานการณ์แบบนี้นี่ ตลาดซุมื้อนี้คือแบบว่า คันบ่แม่นคนในพื้นที่ คนในอำเภอ เขาบ่ให้ตั้งเลยนะครับ ขายได้เฉพาะคนในตัวอำเภอ คนในอำเภอนี่เท่านั้นนะครับ ป้องกันอันโรคนี่ล่ะ บัดนี้อาหารทะเลได้ยินว่าเพิ่นอยู่อำเภออีกอำเภอหนึ่ง <laughs> เพิ่นคือสิมาขายบ่ได้ดอก เจ้าเก่าที่ผมเคยซื้อ ไปตลาดคลองถมยามใดก็ได้แต่อาหารทะเลล่ะ บ่ค่อยได้หยัง สะตอเม็ดใหญ่ดีอยู่ คันเป็นรูนี่เสี่ยงต่อการมีหนอนโลด ทั้งกินทั้งระแวงแบบนี้ แต่ว่ายำเข้าไปแล้วก็บ่รู้ดอกว่ายำหนอนหรือบ่ยำ ยำมันโลด ลืมคิดพ้อ ลืมคิดพ้อกระเทียมโทน ตัวนี้ 120 ครับพี่น้อง ตัวละ 120 120 ก็คือ 120 มีพี่น้องคอมเมนต์ว่า 120 คืออิหยัง กินหม่องเนื้อมันแท้ๆเนี่ย แค้นแค้นเนาะพี่น้องเนาะ กินยามใดก็แค้นยามนั้น เปื่อยเบิดแล้วครับ หลายอาทิตย์แล้ว ถือว่าแซ่บอยู่ครับพี่น้อง ตำบักหุ่ง 30 บาทได้หลายคักหลายแน่ เกือบแม่นนั่น บอกเพิ่นว่าเพิ่มเป็น 40 50 เนาะ <laughs> ขอบคุณพี่น้องนะครับผมที่ให้การติดตามรายการของผม หากว่าผิดพลาดประการใด ก็ต้องขออภัยไว้ ณ ที่นี้นะครับเด้อ จั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์ เป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้กันแหน่ก็แล้วกันนะครับพี่น้อง เอา คลิปนี้ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับ พ้อกันใหม่ ขออภัยครับ พ้อกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับพี่น้อง คลิปนี้ขอบคุณหลายๆ สวัสดีครับ